ไปซื้อมาอีกชุดหนึ่งนึกว่านี่ไม่มาไม่ทัน เข้าสี่ เสีย ส่ง เก็บทูบทั้งหมดเลยนะครับ ข้างหลังไหว้ตาม ดินสุราลงสู่พื้นนิดหนึ่งวันนี้ ได้มีลูกหลานที่ญาติพี่น้องทุกคนไปประกอบที่แถวหน้ายังไม่มีเลย วนไปก็ได้นะครับ เป็นอาหาร หน้าที่ของลูกสะใภ้นะครับเสี่ยงเต้นเซนมูจือหลิงจิวเฉีย ใจฉัน ใจชื่อเสียงนะครับทำที่หก ฮิถิงเซินยืนขึ้นครับ มีกินไม่ใช้ไม่ขัดสนนะครับ แม่ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสารอะไรถึงคุณแม่ศุภวรรณยศจรัสเส้นไหว้อยู่โต๊ะบูชาเบื้องหน้า นี้สำหรับกับข้าว สัตว์ตกสัตว์น้ำสัตว์ปีกขนมถ้วยฟูซาลาเปาผลไม้ห้าอย่างก็ให้กับคุณแม่ ป้อนข้าวป้อนให้กับคุณแม่ ทำงานตัวเป็นเกลียว ไม่เคยบ่น แม่ เริ่มสู่วัยชราแม่มีหลายโรครุมเร้า ผม อะไร คิดถึงแม่ศุภวรรณยศจรัสศรี จาง ภารกิจธุรกิจการงานหน้าที่ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ไปหามาหาทาน สำหรับกับข้าวไปเนาะ
กินน้อยๆหน่อยเนี่ยตัวเองเนี่ยกินน้อยๆหน่อยพุงยืดเลย
ครับ มันเป็น ครับก็จะเป็นการที่ว่าพิธีนี้เสร็จผ่านมาสายเพลงครับ สำหรับระยะ
ข้างนอกนี่
เรนะ พุทธังอภิปูชยามะ มะยัง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิมิ
กาเมสุมิจฉา
ภะคะวะโตอะระหะโต ตัสสะ กุศลธรรม ปะทัสสะเนนะปะหะตะปะ
ดังนั้นก็อีกทั้งหลายของกลุ่มนี้คือไปหอดไปถึง อยาก พูด เบื้องหน้าพระพุทธครับ หน้าพระสงฆ์รูปที่สอง มีธรรมจินดารัตน์พร้อมกันเบื้องหน้าพระสงฆ์ได้เลยครับ ปฏิถวายเสร็จแล้วเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมครับ พระสงฆ์มาถวายทั้งแปดรูปจะได้โปรด
วาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินัง วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ
ตังทีละกัมมัง ตุสัมเพสัตตาสุขิตา สุขิอัตตานัง
ลา
ปาทวยธรรมิโน อุปาราอุปาทวยธรรมิโน อุปกปติโส
ยติธัมโม
จะอายังนิทัส
ราอุปาทวยธรรมิเตสังอุปสมโมสุโข ตายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติ
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตธรรมกตเมธรรมากุศลายสมิงสมาเยกามาวจรังกุศลังจิตังอุปันนาโหติโสมานัสสะ คตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมานังวาสัทธารัมมานังวาคันธาลัมมานังวาลสาลัมมานังวาโหทพาลัมมานังวาธรรมาลัมมานังวายังยังวาปนาลภานาสมิงสมาเยตัสโสโหติอวิเกโปโหติเยวะปนาตัสมิงสมาเยอัญเยปิอธิปติจาสมุปันนาอารปิโนธรรมาอิเมธรรมากุศลา ขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตถาคตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาวลิตาวาโอลาลิตังวาสุขุมังวาลิตังวาปาลิตังวายังตุเรวาสันติเกวะตเทนะจังอภิสัญโยหิตวะอภิสังกิปิตวะอายังโหจติรูปขันโท จตุวังภวสาภิติโยทิวาทนาสีลิสานิ
โอ้ห้ามถ่ายรูปนะ
อ๋อ อันนี้ถ่ายวิดีโอครับ ไม่ได้รูป <laughs> อันนี้ไม่ผิดเลย
ล้างหน้าหน่อยครับเนี่ย ต้องอยากขึ้นมาล้างหน้าด้วยกันเลยครับ
ทำไงฮะ
ล้างหน้าคนตายครับ หน้าสารเนาะ ครับ
แม่ก็เป็นห่วงนะขอให้แม่ไป ที่ไปไหว้พระนะ
ใช่
พิธีเขา
น้องขอออกเหี่ยบอกเนาะ มันเป็นแบบเป็นไม่มันไม่อยาก เอาบอกอยาก บอกไม่อยาก เอาหัวเข้าเลย
หมุนหมุนหมุน
หมุน ปล่อยฮะปล่อยเนื้อ ปล่อยทำได้นะครับดันดันเนื้อ พอแล้วครับเดี๋ยว โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่รถนาวาร่าไป
มันก็ไม่เป็นที่ อยากไปขึ้นขึ้นมา ว่าอย่างกันหูลำเรือเนาะ
นี่อันนี้อันนี้ก็ยาก
น่าเสียฟังไปแล้วที่อยู่นี่ครับเออ เอาบอกบอกอย่างพ่อว่า
ใช่ไม่ใช่วัดที่นี่
ก็